สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Busy Beam Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันในรายการ Open พัสดุ EP ที่ 4 นั่นเอง ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับรายการนี้นะคะ วันนี้มาพบกันแล้วกับการ Open พัสดุอัลบั้ม GOT7 นะคะ นี่เลยมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเขียนมีที่อยู่นะคะ โอเค มีที่อยู่แล้วก็มีตัวนี้มาให้ เป็นเหมือนกับเพลงนะคะ track list เป็น track list โอเค เดี๋ยวเราจะมา open กันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้บีมก็แกะตรงเทปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะมา open นะคะบีมจะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เป็นวงแรกที่บีมติ่งเลย GOT7 เนี่ยเราแบบ และแบบได้มาซื้อตอนที่เขามารวมตัวกันอีกครั้งเพราะว่าตอนที่บีมติ่งแรกๆ ตอนนั้นคือยังเด็กอยู่แบบ ก็ยังซื้อไม่ได้ ตอนนี้ซื้อได้แล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงชึบโอ๊ยไม่เห็น นี่นะคะ ของข้างในนะคะก็จะมีอย่างแรกเลยเป็นของแถมจากทางร้านนะคะ เป็นการ์ด7 member นะคะ ก็ของแถมชิ้นต่อไปเป็นกระเป๋า เป็นลาย GOT7 แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก เราชอบลายมากเลย Come and get it GOT7 แล้วก็เป็นชื่อของ member ในวงทั้ง 7 คนนะคะ ใหญ่กระเป๋าใหญ่มาก เราเอาวางไว้ในนี้ แล้วก็เราจะมาดูตัวอัลบั้มกันเลย ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนอกจากที่แบบการ์ดที่สุ่ม แล้วก็เหมือนเลือกปกได้มั้งบิมเลือกเป็นปกของแบมแบมนะคะ แบมแบมเป็น main ของบิมโอเค แกะได้แล้ว จะมาดูไปพร้อมๆกันเลยชึบอ๋อ ยัง แล้วก็ลืมไปว่าจะเป็นแบบนี้ก่อน อัลบั้มแรกในชีวิต บิมเคยเห็นว่าเขารูดอย่างนี้แล้วก็แบบดึงโป๊ะอ่ะไม่ออก โป๊ะโอเคโอ้ดึงตรงนี้เสร็จแล้วบิมก็แกะได้เลยสวยมาก มาแกะกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง เราจะมาดูข้างในกันเลยอึ๊บ นี่ได้เป็นปกของแบมแบมนะคะ นี่ นี่ โอ๊ยเห็นเงาข้างหลัง เงาไฟ อุ๊ บิมก็ไม่เคยแกะบั้มมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ข้างในมันจะเป็นยังไง เห็นการ์ดออกมาแล้วเราจะมาลองเปิดดูข้างในนะคะ ความอย่างนี้อะไรไหม เป็น ซีดี เอาวางไปที่เดิมก่อน อย่างนี้ อันนี้เป็นสมุด เป็นเครดิต อ๋อ แล้วก็เป็นโปสเตอร์ด้วย อ๋อ ลุคแต่ละคนคือหล่อมาก แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น โปสเตอร์เหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้วแบมแบมนะ แบมแบม ก็เป็นสมุด อันนี้ก็เป็นรูปของแบมแบมนะคะ นี่เราเห็นการ์ดแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นว่าคนคือใคร อันนี้ก็เป็นแบบสมุดเพลงใช่ไหม โอ้ย เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดอีกที่หลังเนาะ แล้วก็ มันจะมีเป็นการ์ด2อัน แล้วก็เป็นแผ่นอันนี้1อันซึ่งคืออะไร อ่ะ น่ารักจังเลย พี่แจ็ค นี่ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นสุ่ม น่าจะสุ่มใช่ไหม น่ารักมาก ส่วนข้างหลัง คือต้องเอาไปทำอะไร บีมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ ยังไม่เห็น บีมเมน แบมแบม เราจะได้การ์ดใครมา ชุบให้ดู ยังไม่เห็นเป็นใครนะ โอเค เจบีก็ยองเจ เป็น ไม่ได้เมนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นพี่เจบีกับยองเจแล้วก็แจ็คสันเนาะ ใช่ นี่มีชื่ออยู่ข้างหลังบีมก็ไม่ได้สังเกต ได้แบบนี้ 3คน โอ้ อันนี้คือไม่ซ้ำเลย เป็นยองแจ เจบี แจ็คสัน นี่ 3คนแล้ว อ่ะ นี่เราเป็นแบบปกแบมแบมอีก4คน ขาดพี่มาร์ค จินยอง ยุคยม นี้เป็นแบบ pop-up แบมแบม Come and get it come and get it 'cause สวยงามมาก แล้วก็เป็นสมุด อันนี้มันไม่มีการ์ดอะไรใช่ไหม เพราะว่าการ์ดออกมาหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น รูปของแต่ละคนเจอแบมแบมอีกแล้ว เป็นการรีวิวแบบ จะงงๆส่วนมากเพราะว่าบีมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นแค่รูปเฉยๆใช่ไหมข้างหลังก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ใช่แล้วได้เป็น อันนี้เป็นรูปแจ็คสันเป็นการ์ด JB แล้วก็ยองแจ แล้วก็เป็นแบบปกแบมแบม อุ๊ย ได้มาแบบคละมาก หรือว่าก็ได้ โอเคไม่เป็นไร ก็สำหรับการ Open พัสดุในวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เป็นอัลบั้ม GOT7 ก็จะมีแบบโปสเตอร์มีสมุด เครดิตหรือว่าเป็นเรียกว่าแบบสมุดเพลงใช่ไหมแล้วก็มีเป็นการ์ด2ใบแล้วก็อันนี้เรียกว่าโพลารอยด์ไหมหรือว่าไม่ใช่บิมก็ไม่รู้รูปแจ็คสัน JB ยองแจ เราตั้งไว้ ประดับ ชืบเห็นไหมนี่สวยงาม Ride Me to the Moon Lyrics Compose alright อ๋อ My God เอาพวกการ์ดใส่ไว้ในนี้ กับ ชึบบีไม่มีแฟ้มใส่การ์ดอะ เราเอาเก็บ เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เหมือนเดิมจะมาให้เพื่อนๆดูตัวการ์ดตัวนี้นะคะที่เป็นของแถมมาน่าจะเป็นของแถมจาก K-Town เนาะหรือว่าเป็น จากทางร้านที่บีมสั่งซื้อมาก็ จำไม่ได้เพราะว่านานแล้วโอเคก็เดี๋ยวบีมจะเปิดให้ดูแบบรายคนเลยนะคะอาจจะเร็วนิดนึงเพราะว่า ความจำเครื่องจะเต็มแล้วปุ๊บ PJB ปุ๊บมาร์ค ปุ๊บ แจ็คสัน จินยอง ยองเจนะคะแล้วก็ แบมแบมต่อด้วย ยุกยอง โอเคบีมต้องทำเวลาเพราะว่ากล้องมันจะตัดเราสำหรับ ความรู้สึกในวันนี้นะคะนี่เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเลยคือแบบนอกจากการที่แบบสุ่มลุ้นว่าจะได้ใครแล้วเนี่ยบีมก็ได้แบบเป็นตัว pop-up ใช่ไหมแบมแบมแล้วก็เป็นปกแบมแบมมีแบบ รูปโปสเตอร์แล้วก็เป็นที่เป็นสมุดรูปของทุกๆคนนะคะคือดีมากเป็นชอบอัลบั้มแรกวงที่ติ่งวงแรก ประทับใจตัวอัลบั้ม นะคะก็ชื่นชอบมากเลยก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เจอว่าบิมได้การ์ดอันนี้ด้วย เอ้ยหรือโพลารอยด์แบมแบมแล้วก็มีลายเซ็น นี่ ได้มาในซองสีขาวๆตอนแรกอะบิม เปิดดูไม่หมด เพิ่งมาเห็นตอนกำลังเก็บของ นี่ ก็อันนี้คือเป็นอีกอย่างที่ได้มานะคะ